Civic รถบ้านรุ่นเก่าแต่เร้าใจแน่นอนจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องนะสือมโนกตาลีมาอีกแล้วจ้า
โอ้โหนะฮะรถวัยรุ่นในตำนานครับสมัยก่อนนี่ขี่ไปไหนนี่สาวเหลียวสาวมองนะครับเอาไปแต่งเท่แต่งหล่อได้ตามสบายเลยนะฮะ
ใช่ ขับคันนี้ก็คือคิดว่ามีตังค์แล้ว
โอ้โหนะรถเขาเรียกรถเก๋งกลางนะครับไม่ใช่เก๋งใหญ่นะเก๋งกลาง
เก่งกลางที่มีเงินที่ ที่ต้องมีเงินในระดับหนึ่งถึงจะซื้อได้
เครื่องพันแปดนะครับเอาไปทำท่อทำเทอร์โบนะใส่ที่ปรุงดิฟี่สวยเลยแต่คันนี้รถเปล่าๆเพราะว่าเป็นรถบ้าน
ขนาดยังไม่ทำอะไรยังรออ่ะ
หล่อดิฮะ
แต่เป็นรถบ้านนะคะ
โอ้โห
รถบ้านบางเดิมแน่นอน
จ้ะสวัสดีครับจ่าเข้มรถซิ่งครับ
เออ
มากับน้องนัทสื่อนะวันนี้รถเข้าใหม่นะครับผมนะสภาพแบบว่า คือดูแลดีมากอะเจ้าของเดิมนะฮะ
สิบปีที่แล้วฮิตยังไง ปัจจุบันนี้ก็ยังฮิตเหมือนเดิม
ดูเนี่ยดูตาไฟตาไฟอย่างกับรถปี
ไฟแปดเหลี่ยมนะคันนี้นะ
นะไม่ดูตาไฟใสอย่างกับรถปียี่สิบเอ็ดเลยนะ
ข้างหลัง แล้วดูสภาพรถ
คันนี้ปีอะไร
อันนี้ปี สองพันสิบ
สองพันสิบ
รถเพิ่งจะเข้าแต่สภาพนี่ใหม่กริบเลย
รถสิบสองปีดูไฟครับคลิปเลยเจ้าของดูแลดีมาก
เขาดูแลดีมากเลยนะ
จ้ะนะครับแทบไม่ได้ใช้นะครับก็เขาเรียกว่าเขาเอาใจนะรักรถ
เออ สมัยก่อนต้องมีเงินแน่จึงจะซื้อได้แต่มาหาเราในทุกวันนี้นะ
นะครับสมัยนี้ ไม่ต้องแล้ว คันนี้
ลากหญ้า ชาวลากหญ้าซื้อได้หมดเลย
บอกเลยนะเงินเดือนหมื่นสองหมื่นสามครับคนเดียว
เกษตรกร
สบายเลย
ค้าขาย มีสวน มีนา มีไร่เป็นของตัวเอง เป็นหนุ่มโรงงานสาวออฟฟิศ อาชีพใดๆ สามารถเอาได้หมดเลย
มาเลย
และมาหาเราสองคนใช้เงินดาวน์แค่ศูนย์บาท
จ้ะนะครับกับรุ่นนี้ครับน้องนัทจ้ะ
Honda Civic เอฟ ดีหนึ่งจุดแปด
จ้ะ
เอส เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบ จ้า
รถเกียร์โต้ปีสองพันสิบนะฮะกับราคาขายวันนี้เท่าไหร่ครับผม
สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทจ้า
สามหนึ่งห้าอะไรนะสามหนึ่งเก้า
สามหนึ่งเก้า
สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
จ้ะ
นะครับแล้วก็วันนี้มาหาเราสองคนใช้เงินออกรถเพียงแค่
จ้ะ ศูนย์บาทไปเลยพี่จ๋าเออ
และกับโปรโมชั่นนะครับผมนะชั่วโมงนี้ผ่อนเบาๆพอเอาไปผ่อนเพียงแค่
ชั่วโมงนี้ ผ่อนเบาๆ สามพันสามร้อย บาท
กี่เดือน
กี่เดือน
ห้าเดือน
ไม่แน่ใจ
ห้าเดือน เอาอีกแล้ว
ไหนดู
ไม่ได้เอามา สามสามพันสามร้อยบาท
จ้ะ
นะครับห้าเดือน
กี่เดือน ห้าเดือน
ห้าเดือน
อ่า
นะครับหลังจากนั้นนะครับค่อยจ่ายราคาเต็มอยู่ที่
หกพันสามร้อย บาทไปเลยจ้า
อ่าหกพันสามนะครับก็คือ
ก็ยังถูกอยู่
ถูกอยู่นะฮะแล้วก็มีบัตรน้ำมันแถมอีก
หนึ่งพัน บาทจ้ะ
มาดูกันพี่น้องจ๋าคันนี้รถเข้าใหม่น้องนะจ๋าบอกเลยว่าสภาพที่โอ้โหเดี๋ยวถอดถอดแว่นก่อนมองเห็น
สภาพออกมาจากศูนย์ป้ายแดงแบบนี้
สีอันนี้เขาเรียกสีอะไรเนี่ย
อย่างนี้ไม่มีเปลี่ยนเลย
สีเทา
เทาเมทัลลิก
อ่ามิชลินครับนี่ดูยางยาง
ไฟใสกริบเลย
ยางมิชลินเลยนะน้องนัท ดอกยางอยู่นะครับเจ้าของเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนยางมาดูยางปียี่สิบเอ็ดครับนะฮะ
เขาน่าจะเป็นคนมีตังค์ น่าจะเป็นคนมีตังค์แล้วไม่ค่อยได้ขับ
จ้ะไม่คลิปเลยครับใช้ยาวๆครับคันนี้ขายราคานี้ราคาเดิม
สเกิร์ตรอบคันนะคะชุดแต่ง
นะครับสวยเลย
คิ้วกันศาสตร์มีให้
ภายใน ภายในบอกเลยว่าสวยมากน้องนัท
สวยมาก สวยมาก
เออ
โอ้โหจ๋า
เป็นไง
ไม่แสนต้นๆน่ะ
แสนโล
สำหรับปี สองพันสิบ รถ สิบ ปีที่แล้วถือว่าน้อยมาก
อือหือ
นะคะ แล้วก็พวกหลักกิโลพวกอ่าเวลาเวลาเราขับไปเนี่ย เราขับไปจำนวน กี่อ่ากี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือรู้หมดเลยตรงนี้
ใช่เขาเรียกว่าเป็นไมดิจิตอลนะฮะ
นะคะ จ้ะแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตรงนี้นะ
อืม
เอาไว้พักของหรือว่าเปิดมาเนี่ย สามารถใส่แก้วน้ำได้สองฝั่ง
จ้ะ
อุ้ยสวยมากเลยเนี่ย ตรงนี้ก็ใส่ได้อีกนะคะ ช่องใส่สัมภาระนะคะ ภายในมีวิทยุแอร์เย็นแอร์เย็นฉ่ำเลย
เย็นไหมโอ้หนาวเลยอะหนาวเลย
แอร์เย็นเพียงเพราะบอนิ่ม
กุญแจสองดอกสามดอกเลยนะอ้าว
อ่าอุ้ยทำไมดูแลดีจัง
นะครับกุญแจ เจ้าของรถบ้านไงรถเดิมไง
จ้ะ
นะครับนี่ไฟฟ้าทั้งระบบเด้อ
ไฟฟ้าทางระบบ
นี่ดู body มา
ปรับข้างมองข้างเป็นไฟฟ้าเด้อ
โอ้โห body บอกเลยครับเม็ดอาร์คคมชัดเจนนะครับ
นี่
สวยงามอะไรอีก
ข้อดีของรถคันนี้ แผ่นแผ่นข้างบนน่ะสะอาดมาก
สะอาดเลยข้างในสะอาดไหม
ไม่มีเชื้อรา
โอ้โห
แล้วเขาไม่เคยแบบว่าไปลงยงลงยันมานะ
มา อืมนะครับเบาะหนังด้วยนะฮะดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายครับแล้วก็ดูรถเข้าใหม่ผมยังไม่ดูดฝุ่นนะครับมาอย่างนี้นะฮะเจ้าของดูแลดีมากเลยนะครับ เออโอ้เดี๋ยว โอ้ยโอ้โหครับ ไม่ต้องแกะครับ <laughs> แน่นแน่นนะครับเดิมนะครับเดิมแน่เดี๋ยว
อ้าวยังเปิดไม่ได้เหรอ
แกะให้
อ่า เออ
แน่นตึ๊บเลย
ตูดเดิมท้ายเดิมนะ สวยมากเลยภายในคือกว้างใส่ของได้เยอะจ้ะ
นะครับ อย่างกว้างอ่ะอ่ะนี่
ดักกว้าง
ทุดยาง
โหจ้ะ
นะครับแม่แรงที่ขายางไหลอยู่ครบครับ
เอาจริงๆนะคันนี้ปี สองพันสิบ แต่สภาพอะเหมือนปีสองปีที่ผ่านมาเองอะ
นะครับใครจะไปอ่าอะไรนะแคมปิ้งกับเมียลงเมียน้อยครับ
เป็นยังเออปิดเลยปิดเลย
ยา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 โอ้ย
ไม่ อันนี้คือใส่จ๋าให้ดูเลย
ใส่จ่านะครับ
ให้ใส่จ๋าให้ดูเลย
กว้างครับนอนได้เลย
โอ้ สภาพรถอย่างกับรถปีใหม่
กิฟนะฮะ
สภาพดีมากเลย
แทบไม่มีที่ติเลยนะ
แมน
ใหม่มากเลยคันนี้
ผู้ใดใดไปกะโชคดีไป
นะครับ เออ
อย่าหยาดกันเด้อพี่น้อง ผู้ใดกำลังแนมหารถผ่อนถูกๆนะคะ
ครับ แก แกะยังยากเลย
อุ้ย
ไม่ต้องแกะหรอก
จ๋า เออมันแกะไม่ได้เลยอะแสดงว่าแน่นมากเลยนะเนี่ย
เอา แน่น แน่นมากครับนะดูครับแผ่นเพจครับอยู่ครบครับนะซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับอันนี้ เดิมแน่เพราะว่าแกะยากแกะไม่ออกครับ
เจ้าของเขาซื้อไปขับหรือเขาซื้อไปจอดเนี่ย
ซื้อไปจอดดิ
สภาพนี้แบบเนียนกริบเลย
สิบปีไม่แสนโลก็
เผลอๆนะใหม่กว่ารถปีใหม่ๆบางคันอีก
ดูห้องเครื่องมานะครับเข้าใหม่ครับ
ไปจังได
ไม่มีการลงการล้างนะครับเดิมๆเลยนะ
อ่ะ
เบรก เอ บี เอส นะครับเครื่องสี่สูบพันแปด
มีฝุ่น พันแปด
น็อตเดิมๆไม่มีแกะเด้อ
สติกเกอร์มอกอยู่ครบอยู่คมชัดเจนเลยเด้อ
ครับ อ่านะครับงามนะครับ
เครื่องพันแปดเดินนิ่งเลยนะ
ไม้แสนโล
จ้ะ
นะครับรถสิบปีเฉลี่ยแล้วปีละหมื่นโล
เครื่องใหญ่เกียร์กลางเกียร์กลาง
ปีละหมื่นโลเดือนหนึ่งก็ไม่ถึงพันโล
ไม่ถึงพันโล
ใช่ไหมคือสายจอดนะครับนะ
ใช้งานน้อยมาก
ใช้งานน้อยนะครับอยากได้คันนี้บอกเลยรีบจับจองนะครับใครเห็นคลิปนี้นะรีบเลย
จ้ะ รีบเลยมีคันเดียวอย่าหยาดกัน
เฝ้า แทงมาเฝ้า
คำว่าฝ่าวเลย
เฝ้า
จ้ะ
นะกับคันนี้ครับน้องนัท
Honda Civic FD หนึ่งจุดแปด S นะคะเกียร์ธรรมดาปีเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบ จ้า
รถเกียร์ออโต้นะฮะปีสองพันสิบจากกับราคาขายวันนี้เพียงแค่
ออโต้ออโต้ สามแแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทไปเลย
ออกรถกี่บาทครับ
ศูนย์บาทจ้ะ
จ้าแล้วก็วันนี้นะครับนะห้าเดือนแรกนะครับไปผ่อนเพียงแค่
สามพันสามร้อย บาทเท่านั้นเด้อ
จ้าหลังจากนั้นนะครับไปจ่ายราคาเต็มที่
หกพันสามร้อย บาทจ้า
โอ้โหพร้อมบัตรน้ำมันให้อีก
หนึ่งพัน บาท
จ้ะนะครับแล้วก็สิทธิพิเศษนะครับผมใครจองผ่านออนไลน์วันนี้นะครับค่าจัดให้ค่าโอนให้ภาษีให้ประกันให้แม็กใหม่ให้
ฟรี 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 ฟรี
ยางใหม่ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายกรองเครื่องให้ถ่ายของเหลวให้ติดฟิล์มให้ประดับยนต์ให้ส่งรถให้
ฟรีจ้า ให้ฟรี ฟรี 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 ให้ฟรี
ทำสัญญาที่หน้าบ้านให้
ฟรี
รับประกันหลังการขาย
หนึ่งปีเต็ม
W Smart
หนึ่งปีเต็ม
จองวันนี้รุ้นจับแจก
มอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคัน
โอ้โหอ่ะฝาก เอฟ ซี หน่อยนะจ๊ะ
ฝาก เอฟ ซี เด้อพี่น้องผู้ใดรับชมอยู่ทางบ้านเด้อจะบ่ต้องห่วงนะคะ
ครับ
เข้ามาปรึกษากันได้ ไม่ต้องกลัวว่าบางอาชีพจะออกไม่ได้ก็มาปรึกษากันก่อนไม่ผิดอะไร
ไม่ผิดอะไร
ไม่ผิดอะไรนะคะก็ปรึกษากันได้นะคะทาง Facebook ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรของเราจะปักหมุดอยู่ด้านบนของโพสต์
จ้ะ ครับ
ส่วนทาง YouTube ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรก็ปักหมุดอยู่ด้านล่างของโพสต์ กดแสดงเพิ่มเติมเลือกทักเลือกโทรหาเราได้เลยนะคะส่วน
จ้ะ
เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ ที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราอยากเห็นโพสต์ก่อน
อืม
ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube TikTok ชื่อช่องว่า
ครับ อ้ายเสมจัดหนัก
เสียเยอะจะเต็ม
แล้วก็ เอส ซี ซี Motor เอส เค
จ๋าเข้ม
รถซิ่งครับผมนะฮะมีหลายช่องทางมาก
อ่า จ้ะก็เดี๋ยวจะได้เห็นทุกช่องทางเลย
อนาคตจะไป Instagram ไอ จี ไอ จี
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราเป็นรุ่นบุกเบิกเนาะ
ไอจี <laughs> แล้วก็ไป
เออนั่นแหละ
ไปทวิตเตอร์เลย
จ้ะและที่สำคัญนะคะ
เออ
สามารถออกได้ทุกจังหวัดนะคะ
จ้ะ
ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนภาคไหนก็แล้วแต่แต่เว้นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ อันนี้ถ้าซื้อสดไปส่งได้เด้อ
ส่งได้ที่สงขลานะครับก็พี่น้องทางภาคใต้ก็มาซื้อรถกับเราเยอะนะทางอีสานนี่เพียบเลยนะครับแต่ภาคเหนือนี่ไม่ค่อยมีเลยนะ
จ้ะ เยอะ เยอะ มีบ้าง
มีบ้างนะครับแต่ว่าก็คือส่วนใหญ่เป็นภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือนะครับก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับอยากได้ก็มานะครับ
จ้ะ
เอฟ ดี
เอฟวี
ผ่อน หกพันสองร้อย แจ๋ว
แก้ว
สามดีกว่า